10 บาท 10 บาท อันนี้ก็ 10 บาท อันนี้ก็ 10 บาทค่ะทุกคนถูกมาก 10 บาท 35 บาทใหญ่มาก 15 บาท เอาไปใส่ซุปกิมจิได้นะทุกคน 40 บาท ถ้วยจานชามเซรามิกเกรด B สภาพยังดีอยู่เลยนะ ไม่มีรอยแตกรอยบินเวฟได้อบได้ ก็คือคุ้มมาซื้อไปเถอะ พี่คะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ25 บาทเองทุกคนคือคุ้มมาก วางลงไปปุ๊บก็เหมือนแบบ fine dining ขึ้นมาทันที อาหารอร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่คือเราจัดจานสวยไว้ก่อนค่ะทำร้านอาหารเราดูหรูขึ้นมาได้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพามาช็อปจานเซรามิกเกรด B ที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเอาใจคนชอบทำอาหารแล้วก็สายแต่งบ้านข้างในนะคะ จะมีจานสวยๆแค่ไหนเราตามเข้าไปเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็คือโซนแรกนะที่จอยพามาดูราคา 10 บาท เป็นจานแบบไซส์ใหญ่มาก เดี๋ยวนี้เราทำกับข้าวอย่างเดียวไม่ได้ เราคือต้องถ่ายลงโซเชียลด้วยนะคะ นี่จานนี้ก็ 10 บาท ก็มีสีให้เลือกมากมายนะ มาที่เนี้ยราคาจานเขาถูกใช่ไหมคะ แต่ว่าอาจจะต้องเลือกนิดนึง บางอันก็อาจจะมีแบบเป็นตำหนิหรือว่าอาจจะแบบปั้นมาบิดเบี้ยวนิดนึง แต่บอกได้เลยว่าคุณภาพเขาดีมากจริงๆ เข้ามาหน่อย ตรงโซนเนี้ยก็จะเป็นโซนจานแบนๆกลมๆยาวๆทั้งหมดเลยนะคะ คือใครนะคะที่ชอบทำอาหารชอบแต่งบ้าน อันเนี้ยเอาไปวางอุปกรณ์พวกอ c เซสซอรี่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ คือตรงเนี้ยมันมีให้คนเยอะมากนะทุกคนต้องมาใช้เวลาในการรื้อค้นน้องๆเขานะ อันนี้ก็ดูเป็นญี่ปุ่นมาก วางไข่หวานซูชิไหมสัก 2-3 ชิ้น แล้วก็ถ่ายรูปลง IG นะคะ อันนี้ได้เอ้ยอันนี้ก็คือแบบมีก้นขึ้นมาหน่อย สภาพยังดีอยู่เลยนะทุกคน ไม่มีรอยแตกรอยบิ่นอะไรนะคะ อันนี้ 10 บาทคือคุ้มมาก แล้วเขาบอกว่าเวฟได้อบได้ ก็คือคุ้มมา10 บาทอะซื้อไปเถอะ อุ๊ย อันนี้เป็นสีเขียวที่น่ารัก เป็นสีเขียวที่ดือ เป็นสีเขียวแบบเลมอน อันนี้คือไปใส่อะไรจอยจะไม่ใส่อาหารนะ จะไปใส่ของตกแต่งของแบบสบู่เทียนหอมอะไรต่างๆ ที่เรามีนะ ตกแต่งบ้าน นี่ก็จะเป็นโซนถ้วยแบบว่าน้องตาเล็กตาน้อยแบบนี้นะคะ เขาก็มี detail เนาะสองสีมันเป็นสีเหลืองที่น่ารักมากนะ นอกจากนี้ก็ยังมีถ้วยแบบว่ามันดูญี่ปุ่นมาก ดู อันนี้ก็จะเป็นไล่สีแทนอันนี้ก็จะน่ารักขึ้นมาหน่อย ใครที่แบบกินชากินซุปกินอะไรต่างๆ อันนี้ใช้ได้ ดูสิ เป็นชามราเมงสองสี ขาวกับดำฉันกับเธอ จะมีใครมากินราเมงเป็นเพื่อนเราไหมนะ มีอันนี้อีกอันนึง นำเหนอถาดหลุมใส่ถ้วยซุป1ถ้วยเนาะอันนี้เป็นเงาะโรงเรียนหมูทอดแล้วก็ข้าวแล้วก็อาผักสักอีกหนึ่งอย่างเป็นอาหารโรงเรียนได้อยู่40 บาทอุ้ยอันนี้ก็จะเป็นถ้วยสีดำนะคะสีดำก็จะมีอย่างเงี้ยเป็นดำเดียวกันแต่ว่าหลายทรงสี่เหลี่ยมวงกลมแบบนี้เนาะแล้วก็เป็นแบบวงรีแบบนี้นะคะใครที่ชอบอะไรที่มันเข้าเสร็จกันจะว่าเอาไปก็ไม่เสียหายนะ10 บาท30 บาทเองซื้อ3อันคุ้ม เดี๋ยวเราไปดูโซนตรงนี้ก็คือไซส์ใหญ่ขึ้นมาขนาดกลางนะคะไซส์เท่านี้นะ20 บาทอันนี้ก็อาจจะกินแบบก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟหม้อไฟได้เขามี3สีนะเมื่อกี้2สีแล้วใช่ไหมมีขาวกับเขียวแล้วก็มีสีเทาด้วยอีกสีหนึ่งเป็นแบบนี้แล้วเป็นสีที่แบบไม่ใช่สีเทาแบบเทาอ่ะมันก็จะมี texture แบบ ดูที่แบบมีความเป็น art นิดนึงทุกคนจะเห็นรอยแดงๆข้างในนี้ใช่ไหมคะอันนี้เช็ดออกนะเขาเป็นเหมือนแบบ mark เอาไว้เฉยๆว่าอันนี้เป็นรุ่นอะไรเป็นแบบไหนอะไรเท่านั้นนะคะ ถัดมาทุกคนภูมิใจนำเสนอมากจึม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  ใหญ่มาก35 บาท3ใบร้อยคือใหญ่เท่ากับตัวจอยอะดูดิทุกคนเอาไปใส่อะไรก่อนในนี้ถามจริงใส่อะไรก่อนตำถาดเหรอใส่แคบหมูแตงกวาถั่วฝักยาวใหญ่มากแล้วก็คุ้มมาก35 บาทอุ้ยอันนี้ก็35มันไม่ได้มีแต่จานเรียบๆอะค่ะก็จะมีแบบกิมมิคความเป็นอะไรอย่างเงี้ยดูแพงขึ้นมาทันทีอะอันนี้เคยเห็นตามภัตตาคารที่แบบเวลาเขาเอาอาหารมาเสิร์ฟอันนี้ก็35 บาทอีกแล้วนะคะคือถูกมากๆถูกเกินไปใครทำร้านอาหารเอาจานแบบเนี้ยไปอะรังสรรค์ให้ร้านอาหารเราดูหรูขึ้นมาได้
ดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันควัน
ทุกคนดู MasterChef ยังจะต้องร้องโอ้โหกับจานใบนี้นะคะเสิร์ฟแป๊บพุดดิ้ง1ก้อนหรืออะไร1ก้อนไว้ตรงนี้พี่คะอันนี้เท่าไหร่อ่ะอันนี้เท่าไหร่25 บาท25 บาทเองทุกคนคุ้มมากวางลงไปปุ๊บก็เหมือน fine dining ขึ้นมาทันทีอาหารอร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่คือเราจัดจานสวยโอเคไว้ก่อนค่ะอันนี้ก็จะเป็นถ้วยเป็นชามมีแบบความลึกเนาะของก้นที่ขึ้นมาหน่อยก็มีให้เลือกหลายลายเลยนะคะเมื่อกี้แอบไปเห็นถ้วยคัพเค้กแบบนี้นะคะสามารถทำเป็นกระถางต้นกระบองเพชรได้ด้วยนะแล้วที่นี่เขารับเจาะรูข้างล่างให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจอยจะให้พี่เขาเจาะรูให้นะเพราะเดี๋ยวจะเอาไปใส่ต้นกระบองเพชรที่บ้าน โซนนี้ก็จะเป็นแก้วนะคะก็อยู่ในราคา10 บาทมีทุกสไตล์อะตอบโจทย์คนทุกกลุ่มอะอันนี้ก็จะดูเท่ๆแบบว่าญี่ปุ่นหน่อย <laughs> เหมือนมีคนอยากได้เองอะทุกคนอันนี้ใครกินชาเช้าเช้าชาเออเกชาอุหลงอะไรเงี้ยอันนี้ได้นะเอาไปไหมคู่กับแฟน2คนแฟนที่ยังไม่มีแต่ว่าเอาไปก่อนเอาไปเผื่อเป็นคู่เขาจะได้ไม่เหงาจากกัน หลังจากที่เราเดินดูแล้วจอยก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจอยจะขอไปคิดเงินก่อนแต่อย่าลืมนะคะใครอยากได้จานที่ราคาถูกๆคุณภาพเนี่ยโอเคก็สามารถตามมาได้นะคะที่ร้านถ้วยจานชามเซรามิกเกรด B พุทธมณฑลสาย 4 นะคะใครที่เอารถมาก็สามารถมาจอดรถฟรีได้ที่นี่นะคะเดี๋ยวจอยขอตัวไปคิดเงินก่อน EP หน้าเราจะมารีวิวอะไรกันฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย